สวัสดีค่ะ
อะไรนะ
อันนี้ก้อนเมฆอันนี้ อะไร อันนี้ก้อนเมฆอันนี้นก อันนี้ลุงกินน้ำ อันนี้ต้นไม้ และอันนี้เป็นต้นผลไม้ และอันนี้ก็เป็น ชื่อจริงน้อง Gina วรประภา khuanphet น้อง Gina
แล้วสองคนนั้นคือใครคะ
คือแม่คือพ่อ Gina กับพี่จีเน่ยังไม่เกิดจากท้อง และอันนี้พ่อไปซื้อลูกบองให้แม่
อื
และอันนี้ดอกไม้
ม ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เมื่อกี้บอกว่าไงนะคะ พ่อกับแม่อะไรนะเนี่ย เนี่ย
อันนี้ก็เมฆอันนี้ก็นก
เนี่ย
อันนี้ลุงและอันก็นี่ไงคำรัก
อ๋อ
และอันนี้ก็ลุงกินน้ำและอันนี้ก็ต้นผลไม้และอันนี้ก็พ่อ อันนี้ก็แม่ แต่งงานกัน ยังไม่คลอด
อืม อ๋อ
และก็ และอันนี้ก็ดอกไม้ อันนี้วรประภา khuanphet น้อง Gina
ค่ะ
และอันนี้ก็ดอกไม้ อันนี้ก็ชื่อ
จ้า โอเค
ที่รักกันเป็นครอบครัว
จ้า สวยมากค่ะ
หนูชอบเก่งไหม
เก่งมากค่ะ